เมื่อใจไปรักเธอหมดไม่โกรธ ว่าเธอไม่รักฉันบ้าง แค่คนรักเธอแอบห่วงห่วงเธอห่าง ก็คือไม่หวังในเธอป้าผัว ได้แต่แอบจับมือยามเมื่อถือของนัว ซื้อลาบงัวไปฝาก เอาไปกันนี้ก่อนได้ลงนะครับดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อาระงมยังเจอเชียงกงอุดร สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะเป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะก่อนจะพักไปเติมกาแฟนะ ก็คือ วันนี้เราจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอนะ ก็คือเรา ขึ้นมาหลายวันแล้วนะ งานตัวนี้นะบางทีมันช้าเพราะว่าเราส่งงานไปให้โรงกลึงเล็กช่วยปาดหัวเพลานะต่างๆนะ มันก็เลยขาดความต่อเนื่องนะทีนี้พอเราทำเนี่ยมันก็มาหาตำแหน่งนะ อันนี้ล็อกเราล็อกไอ้ ไอ้ล็อก ไอ้ที่มัน ได้แล้วนะ แบบไหนวะ ก็คือเราหาตำแหน่งที่มันชัวร์ได้แล้วนะเนี่ย นี่นะ ก็คือ ที่เราบอกวันก่อนว่าเป็น เพลาใหญ่หัวลูกปืนใหญ่นะตลับปืนนอกหนึ่งเจ็ดในหนึ่งแปดนะแปดน็อตนะ แปดน็อตแล้วก็แคบนะก็คือหมายความว่าเราวัดจากตัวนี้นะไปหากันถ้าเราทำเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะ วัดสัมผัสกระทะแต่ใบในเนี่ยไปหากันเนี่ยมันแค่เมตรหกสิบห้านะก็คือหมายความว่ามันอยู่ในเกณฑ์ท่านเพลาข้างแค่สามสิบเจ็ดนิ้วนะ ถ้าท่านใช้ อี ซู เอฟ อาร์ ตัวใหม่แล้วก็เอ่อ เก้า จี ตัวใหม่เนี่ยนะก็เข้าเพลาข้างระดับเท่ากันนั่นแหละครับ ก็คือหมายความว่ากระบะบรรทุกท่านจะสองเมตร ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสี่ถึงบางทีถึงสี่สิบก็มีนะ ถ้าสองเมตรยี่สิบห้าเนี่ย มันจะ เสมอพอดีเราใส่ยางสองเส้นแล้วนะมันจะ เสมอกระบะบรรทุกพอดี ถ้าของท่านสองเมตรสามสิบมันก็จะปิดมันจะสวยนะ ถ้าสองเมตรยี่สิบเนี่ยมันจะจะสวดออกมานิดนึงเลยออกมานิดนิดนึงนะค่าละประมาณสักสองสามเฟนเนี่ยนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งาน เราทำไปขึ้น เออแล้วแต่ท่านจะเอาไปใช้ตัวไหนนะแต่เราจะใส่ประมาณนั้นนะนะ ก็คือถ้าเกิดมันเป็นเพลากว้าง กว้างแล้วใหญ่เนี่ยใหญ่แล้วกว้างเนี่ยแล้วก็มีดึงเบรกมือตัวเนี่ยเบรกลมต่างๆมันมีในทั่วไปที่เขานำเข้ามาบ้านเรามีเยอะนะ เราก็ไม่ต้องทำอันนี้เราทำเพราะมันไม่มีนะนะนะ เนี่ยเพื่อแก้ปัญหาดอกจอกแตกพังชิบหายเพลาข้างขาดชิบหายนะ อันนี้หัวเพลาลูกปืนใหญ่แล้วนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ เพลาข้างแกนเท่าแขนครับแกนเพลาข้างเท่านี้นะ ท่านเอาไปใช้หายห่วงเลย พวกไอ้ รถดินรถหินเนี่ยนะแม้แต่ไปขึ้นตัวลากลูกนะ เอฟ อาร์ อาร์ ไปลากลูกนะเนี่ย ก็คือ อันนี้ถ้าท่าน เออ เรียนกีจิเกจิอาจารย์ท่านจะรู้นะ ถ้าท่านประสบการณ์ตั้งแต่ออกป หกไม่จบป หกเอาไก่แรกออกหรือว่าจบแบบตามหลักสูตรเนี่ยนะ เนี่ยนะว่าเราเอาอะไรมาเข้าอะไรทำอะไร เราจะมาเล่าในภายหลังนะตรงนี้งานมันจะมีเรื่องเล่าเยอะครับนะเนี่ย เนี่ย เอาเดี๋ยวจุดให้คุณจุดให้ดูก่อน อืม นี่นะ ถ้ามันกว้างแล้วมันใหญ่มันกว้างเป็นมีดึงเบรกมือมีทั่วไปครับ นะ อันนี้ที่เราทำให้มันแคบนะใหญ่แล้วแคบแล้วก็มีดึงเบรกมือด้วยนะพิสดารนะ เนี่ยนะ อันนี้เราประกาศราคาแค่ห้าหมื่นห้านะยกเฟ้นรับประกันห้าหมื่นห้านะทั้งเฟืองท้ายเพลาข้างอุปกรณ์แผงเบรกจานเบรกครบนะพร้อมใช้งานเลยนะ ก็คือราคาเนี่ยเราประกาศชัดเจนครับไม่ต้องไปมีข้อปิดบังลึกลับหรอกครับไม่ต้องมาแชทไม่ต้องมาข้อความให้วุ่นวายยุ่งยากครับเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยได้อยู่กับโทรศัพท์นะเย็นมาก็ต้องไปตัดหญ้าให้ควายนะ เนี่ยนะบางทีงมงานอยู่เนี่ย มือดำมือเมาเนี่ยนะจะมารับโทรศัพท์เออมาดูข้อความไม่สะดวกครับ ท่านสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม แปดนะถ้าจะเอาถูกนะท่านก็เอาของเก่ามาเทิร์นนะ ของเก่าท่านเราตีให้เท่าละหมื่น ถึงหมื่นห้านะตามสภาพที่เอามานะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ อ่าเนี่ยเบ็ดเสร็จรับประกันครับห้าหมื่นห้านะ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนจะมีเรื่องเล่าเยอะอยู่นะพอแค่นี้นะเรารีบไปกินกาแฟก่อน อ่า อ่าครับโทรครับศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม แปด ปัจจงมครับ อืม